ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการทำการแข่งขันไปหลายคู่ โดยเฉพาะคู่แรกของค่ำคืนวันเสาร์สิงห์บลูเชลซีของพวกเราก็ได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าสัวน้อยฟูแล่ม แต่สุดท้ายครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่ยาก แต่สิงห์บลูเชลซีก็สามารถที่จะคว้าสามแต้มเอาชนะฟูแล่มไปได้ด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างที่หากใครไม่ได้ดูเกมนี้ อาจจะมองว่าเป็นสกอร์ที่ชิวๆแต่แท้ที่จริงแล้วนะครับในเกมนี้มันมีเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ ต้องพูดถึงนะครับโดยเฉพาะอาการบาดเจ็บของเดียมดีแลปที่ทำให้เชลซีเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของผู้เล่นในแนวรุกนะครับ ในเกมนี้เชลซีไม่ได้ปรับ line up ตัวจริงจากนัดก่อนมากนะครับยังให้เปโดเนี่ยยืนเป็นหน้าต่ำเพราะพาเมอร์เนี่ยไม่พร้อมแล้วก็ให้เอเตวาวินเรียเนี่ยออกสตาร์ทอย่างต่อเนื่องอีกนัด ขณะที่ฟูลแลมนะครับก็ยึด line up ชุดเดิมเช่นเดียวกัน นะครับโดยมีเซซิยงเป็นแบ็กซ้าย นะครับและแดนกลางเป็นคิงเด็กดาวรุ่งเป็นตัวจริงอีกนัดเหมือนกัน เริ่มเกมมาต่างฝ่ายก็ถือว่าต่างมีโอกาสด้วยกันทั้งคู่จนกระทั่งนาทีสิบสี่ ข่าวร้ายก็มาเยือนสิงห์บลูเชลซีจนได้ เพราะอยู่ๆเรียมดีแลบก็ลงไปนั่งกับพื้นเหมือนจะมีอาการเจ็บที่แฮมสตริง จากจังหวะวิ่งไล่บอลก่อนหน้านี้แพทย์ก็เข้ามาเช็คอาการสุดท้ายไม่ให้เล่นต่อทำให้ไทริกจอร์จเนี่ย ต้องลงมาทำหน้าที่แทน จนกระทั่งนาทียี่สิบสามเกือบจะเป็นเจ้าสัวน้อยเนี่ยเอาประตูออกนำไปก่อนจากจังหวะโต้กลับบอลเด้งไปเด้งมาอยู่กลางสนาม สุดท้ายมาเข้าทางเบอร์เก้แทงทีเดียวส่งให้เจ้าหนูคิงเนี่ยทะลุหลุดเข้าไปดวลกับโทรซิน แล้วก็โยกเข้ามาฝั่งขวายิงลอดขาโทรซินเข้าเสาแรกไป นะครับสุดท้ายกรรมการไปดูภาพช้าข้างสนามก่อนจะย้อนกลับมาจากฟามูนิสที่พยายามหมุนตัวหนีชาโรบาแล้วเหมือนไปเหยียบเท้าแบบไม่ได้ตั้งใจแต่ผู้ตัดสินมองว่าจังหวะนี้เนี่ยครับมันเป็นจังหวะที่เข้าปะทะแบบไม่ระมัดระวังซึ่งจังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่หลายคนอาจจะมองแย้ง เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมบอกเลยนะครับว่า มันจะให้หรือไม่ให้ก็ได้ ทั้งนี้มันขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้ตัดสิน แต่สุดท้ายผู้ตัดสินไม่ให้ มันก็ทำให้โอกาสเนี่ยมันกลับมาอยู่ที่เชลซีเจ้าบ้านอีกครั้ง เนื่องจากเกมนี้ถือว่า มีจังหวะเช็ค วี อาร์ นะครับที่ผมพูดถึงเนี่ย ทำให้มีการทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรกมากถึงแปดนาทีกันเลย แต่ในช่วงก่อนหมดครึ่งแรกกลายเป็นว่าเชลซีเนี่ยนะครับมาได้ประตูออกนำเฉยทั้งๆที่เกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะอึดอัดจากจังหวะเตะมุมอย่างต่อเนื่อง หนนี้นะครับเป็นการเปิดจากฝั่งซ้ายในกรอบหกหลาเป็นเปโดเนี่ยนะครับเฟดตัวออกมาแล้วก็มงบอลเข้าประตูไป เชลซีออกนำ หนึ่งศูนย์ ในช่วงเขาเรียกว่านาทีบาปแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ อย่างที่บอกครับการที่ครึ่งแรกเชลซีมีรูปเกมที่ค่อนข้างที่จะน่าอึดอัด สุดท้ายมาได้ประตูขึ้นนำในช่วงท้ายครึ่งแรกแบบนี้ มันทำให้การเล่นในครึ่งหลังสามารถที่จะปรับแผนการเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เริ่มต้นครึ่งหลังมาไม่ทันไรสิงห์บลูเชลซีก็ได้มีการถามหาจุดโทษจากจังหวะที่ลูกคอร์สเนี่ยไปติดบล็อกของเซซิยงซึ่งยกแขนขึ้นมาตอนกระโดดบล็อกแล้วมันไปโดนศอกของเขากรรมการรอ วี อาร์ เช็คก่อน นะครับแล้วก็วิ่งไปดูภาพช้าซึ่งมันก็ได้มีการย้อนไปดูจังหวะก่อนหน้านั้นด้วยว่ามีการล้ำหน้าหรือว่ามีการฟาวล์ก่อนที่จะเกิดลูกคอร์สจังหวะนี้ขึ้นหรือไม่ท้ายที่สุดผู้ตัดสินก็กลับมาแจกจุดโทษให้กับเชลซีด้วยการจับแฮนด์บอลเซซิยงนะครับ เอนโซเฟนเดสเกมนี้ก็รับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่พลาดทำให้สิงห์บลูเชลซีออกนำ สองศูนย์ นะครับถ้าจะพูดถึงฟอร์มการเล่นของเอนโซเฟนเดสก็ต้องบอกว่ามันเป็นเกมที่ดูแบบติดๆขัดๆอยู่ค่อนข้างมากแต่ในเกมที่ทุกอย่างไม่เป็นใจเนี่ยเขากลับ มีหนึ่งประตูแล้วก็อีกหนึ่งแอสซิสต์ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะงงๆอยู่เหมือนกันสำหรับเอนโซเฟนเดสนะครับแต่ถือว่ามันเป็นเป็นเรื่องที่ดีในช่วงเวลาที่มันอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจ ช่วงเวลาที่เหลือก็ไม่ได้มีประตูเพิ่มจบเกมเนี่ยเชลซีเอาชนะฟูแล่มไปได้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ ทำให้สามเกมแรกเนี่ยเชลซีเก็บได้ถึงเจ็ดแต้มนะครับแล้วก็หลังจากที่สเปอร์พลาดท่าแพ้กับบอร์นมัธก็ทำให้พวกเราเนี่ยได้เป็นจ่าฝูงอย่างน้อยๆก็คือหนึ่งวัน ประเด็นที่น่าสนใจในเกมนี้ก็คือ เป็นอีกเกมนะครับแม้ว่า มันค่อนข้างที่จะอึดอัดไม่ได้ดั่งใจ ทำให้นึกถึงเกมแรกที่พบกับคริสตัลพาเลซเกมนี้ก็ได้เล่นในบ้านเหมือนกันแล้วก็เป็นเกมที่น่าอึดอัดเหมือนกันแต่เกมนี้พวกเราทำแต้มหล่น เอาง่ายๆก็คือไม่ไม่สามารถที่จะเก็บสามแต้มเต็มได้นะครับด้วยการเสมอกับคริสตัลพาเลซ ศูนย์ศูนย์ แต่เกมนี้ต่างออกไปตรงที่ว่าผลลัพธ์เราได้สามคะแนนทั้งๆที่เป็นเกมที่น่าอึดอัดมากๆโดยเฉพาะในครึ่งแรกนะครับจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือจูเอาเปโดสามารถที่จะทำประตูได้ในช่วงก่อนหมดครึ่งแรกทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันง่ายในครึ่งหลัง สิ่งที่น่าเป็นห่วง นั่นคือเรื่องของอาการบาดเจ็บของเลียมดีแลปซึ่งถือว่าเป็นออปชั่นเสริมในการที่จะ ทำให้เราเนี่ยนะครับมีทางเลือกที่มากขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยมีผลการแข่งขันหรือว่าผลลัพธ์ที่มันตามที่เราต้องการในวันที่ฟอร์มไม่ได้เป็นดังใจสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือ อ่าตอนนี้เรามีแค่จูเอาเปโดในส่วนของแนวรุกกองหน้าที่ไว้วางใจได้ ถ้าวันหนึ่งหรือในช่วงที่เลียมดีแลปเจ็บเนี่ยนะครับเราไม่แก้ไขปัญหาตรงนี้จูเอาเปโดเล่นไม่ได้ เราอาจจะไม่มีสามแต้มแบบงงๆเหมือนในเกมนี้ก็ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องแก้ปัญหาในจุดนี้ให้ได้ต้องหาทางเลือกที่จะมาเป็นออปชั่นที่ดี ในการที่จะเก็บชัยชนะในเกมถัดๆไปเหมือนอย่างเกมนี้ให้ได้ นะครับสุดท้ายแล้วถือว่าเป็นการออกสตาร์ทแล้วก็ยินดีกับสาวกสิงห์บลูเชลซีทุกๆท่านด้วยนะครับสามเกมผ่านไปถือว่าเป็นการออกสตาร์ทที่ดีที่สุดในรอบหลายปีเลยก็ว่าได้หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะรักษาฟอร์มหรือว่าผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับหากชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา MR Stamford Bridge กันด้วย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปเลยครับ